สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ปุณณีสัมภวผล จากสถาบันวิจัยและนวัตกรรมอาหาร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ เพราะผู้หญิงกับความงามเป็นของคู่กัน ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวในตลาดความงามจึงเป็นสัดส่วนที่มากที่สุด จากข้อมูลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวครองตลาดเป็นอันดับหนึ่ง และเติบโตขึ้นถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่ารวมหลายหมื่นล้านบาท โดยแบ่งเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้า แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวกาย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ผลิตภัณฑ์ครีมกันแดด หกเปอร์เซ็นต์ และผลิตภัณฑ์สำหรับริมฝีปากอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ครีมกันแดดเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ดูแลผิวที่ได้รับความนิยมและถือเป็นไอเทมสำคัญสำหรับผู้หญิง แต่ปัจจุบันครีมกันแดดที่เราใช้กันโดยทั่วไปจะมีฤทธิ์ทำร้ายปะการัง ทำให้เกิดปะการังฟอกขาว อย่างไรก็ตามในตลาดความงามเนี่ยครีมกันแดดที่มีสารทำร้ายปะการังเนี่ยจะค่อนข้างมาก และครีมกันแดดที่ไม่เป็นอันตรายกับปะการังนั้นยังมีส่วนแบ่งอยู่น้อย โดยถือเป็นเพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ของตลาดผลิตภัณฑ์ครีมกันแดด หรือคิดเป็นมูลค่า ห้าสิบห้า ล้านบาท นับเป็นช่องว่างทางการตลาดที่ควรค่าแก่การลงทุนเป็นอย่างยิ่งค่ะ สถาบันวิจัยและนวัตกรรมอาหารจึงได้ร่วมมือกับคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์คิดค้นในการนำเปลือกมะม่วงเบาซึ่งเป็นเศษเหลือจากการผลิตมะม่วงเบาแช่อิ่มในจังหวัดสงขลานำมาสกัดเป็นสารสกัดมาตรฐานเปลือกมะม่วงเบาที่มีปริมาณแมงจิเฟอรินสูงและนำมาผสมกับครีมกันแดดเพื่อช่วยในการป้องกันการฟอกขาวของปะการังและยังดีเป็นมิตรกับผิวของผู้ใช้อีกด้วยเนื่องจากแมงจิเฟอรินเนี่ยมีฤทธิ์ในการปกป้องผิวจากแสงแดดและลดการอักเสบจากการโดนแสงแดดทำร้ายด้วยค่ะ แมงจิเฟอรินเป็นสารประกอบประเภทฟีนอลในกลุ่มของแซนโทนมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระต้านการอักเสบและยับยั้งการเกิดเนื้องอกและมะเร็งได้ด้วยโดยสามารถสกัดได้ทั้งจากเปลือกผลและใบของพืชในกลุ่มมะม่วงค่ะ สำหรับสารสกัดมาตรฐานเปลือกมะม่วงเบาเราสกัดโดยใช้เทคโนโลยีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโดยใช้คลื่นไมโครเวฟช่วยในการสกัดซึ่งการใช้คลื่นไมโครเวฟช่วยในการสกัดเป็นกระบวนการที่ใช้เวลาในการสกัดไม่นานนักใช้ต้นทุนในการผลิตต่ำไม่ใช้ตัวทำละลายในการสกัดจึงถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เมื่อนำสารสกัดที่ได้มาผสมกับเบสของครีมกันแดด จะทำให้ได้ครีมกันแดดเพื่อสิ่งแวดล้อม ที่ไม่เพียงแต่จะช่วยปกป้องปะการังแล้ว ยังช่วยปกป้องผิวของคนใช้ได้ดีอีกด้วยค่ะ ดังนั้นครีมกันแดดที่ผสมสารสกัดจากเปลือกมะม่วงเบา จึงเป็นนวัตกรรมที่ก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่ม กับเปลือกมะม่วงเบาที่เป็นของเหลือทิ้งทางการเกษตรและอุตสาหกรรมแปรรูปทำให้เกิดกระบวนการผลิตที่มีขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน และไม่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อม และยังได้ผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูงขึ้นด้วย จึงเป็นงานวิจัยที่น่าลงทุนเป็นอย่างยิ่งค่ะ